สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ทนายตั้ม ลั่นถึงตำนานทะแนะ เป็นใครไม่ต้องเดา เผยงานนี้อ่วมแน่นอน ทนายตั้มได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทนายประชาชนโดยระบุว่ายังจำประธานแมลงสาบตำนานทะแนะคนแรกที่ต้มเหยื่อหลายรายว่าจะจัดหาทนายให้ได้ ผมเคยพาผู้เสียหายไปออกรายการต่างคนต่างคิดทางช่องอมรินทร์ทีวี 34 และก็ได้ดำเนินคดีต่างๆ ประธานแมลงสาบยอมรับผิดว่าฉ้อโกงจริง คืนเงินให้กับผู้เสียหาย แต่เรื่องก็ไม่จบ ประธานแมลงสาบติดคุก 6 เดือน ข้อหาละเมิดอำนาจศาลที่จังหวัดชุมพร แถมโดนฝ่ายปกครองดำเนินคดีติดคุกที่ลำปางอีก 1 ปี และวันนี้นัดขึ้นศาลในคดีปลอมแปลงเอกสารหลายกรรม ซึ่งผมเองต้องไปเป็นพยานให้กับน้องๆผู้เสียหายที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร ปรากฏว่าประธานแมลงสาบหนีศาล ไม่แต่งตั้งทนาย ไม่ยอมมาศาล ศาลจึงออกหมายจับ สายข่าวข้างบ้าน บอกว่าทนายแมลงสาบนั้นหนีออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ และหลังจากนี้ผมคงต้องประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดี เพื่อให้ได้รับโทษตามกฎหมาย ซึ่งยังมีคดีที่ผมรับผิดชอบดำเนินคดีประธานแมลงสาบ ยาวเป็นหางว่าวอ่วมแน่นอน ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ